สวัสดีตอนเย็นครับผมนะ เย็นนี้จริงๆตั้งแต่เช้าอ่ะนะฮะแล้วก็อีกหลายวันนะแต่งกิ่งมังคุดนะครับผม เอ่อมังคุด มันมีกิ่งที่ได้รับแสงและไม่ได้รับแสง มังคุดถ้าอยู่ด้านปลายกิ่งเนี่ยจะได้รับแสงแต่ว่าอยู่ด้านในกิ่งใกล้ๆลำต้นเนี่ยจะไม่ได้รับแสง นะฮะแล้วก็จะด้านในเนี่ยจะไม่ออกลูกนะครับที่ได้รับแสงน้อยจะไม่ออกลูกแต่ว่าเขาก็ยังต้องการอาหารอยู่นะครับผมนะ ตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยให้เอากิ่งด้านในออก นะผมก็ตัดออกนะเห็นไหมแต่ละต้นแต่ละต้นออกกองใหญ่ๆเลยนะ นะครับผมต้นมังคุดเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงกลวย นะครับผมแต่ว่าด้านในให้โล่งให้โปร่งให้ลมถ่ายเทได้แล้วก็แสง ส่องผ่านถึงทุกๆกิ่งนะฮะกิ่งไหนที่ได้รับแสงก็จะจะออกดอกออกลูกนะตามหลักทฤษฎีว่าอย่างนั้นนะฮะ ผมก็ทำตามหลักทฤษฎีนะฮะ สำหรับมังคุดแล้วผมก็ยังถือว่ายังเป็นมือใหม่นะครับผม มาดูแลต่อจากคุณพ่อ <laughs> นี่คือความสุขของชาวสวนที่ได้ทำงานครับผม งานคือธรรมะงานคือการปฏิบัติธรรมทำแล้วก็จะมีความสุขครับผมสวัสดีครับ